สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะฮะ หลังจากหัวหน้าโจยไปเก็บงานชาวบ้านแล้ว เก็บงานถนนเรียบร้อยแล้ว กลับมาลุยงานโรงเรียนต่อฮะ วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาหน่อยนะ นี่คันนี้รถของบุญรอดเองครับ วันนี้ เอามาช่วย2คันครับ นี่เอาคันนี้มาด้วย บุญรอดดั้มTeam 3เอ้ยบุญรอดดั้มTeam 2กับ4ฮะเอามาช่วย2คัน แต่เท่าแก่หัวหน้าโจยบอกว่าให้เอามา3คัน ก็เลย คนขับไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้มาครับเอามาแค่2คันเป็น5คันเท่าแก่หัวหน้าโจยบอกว่ามาช่วยหน่อยครับ มาเร่งงานให้มันเสร็จครับเอา โยนลงน้ำแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับนี่เพิ่งลงงานนะครับ ตอนเช้าครับนี่ เจ้าใบเตยนี่เป็นคันแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ คันเหลืองอลามนี่ เขาเรียกอะไรนะเจ้าหมอนทองเจ้าหมอนทองคันที่2แล้วต่อด้วย บุญรอดดั้มTeam 2คันที่3ครับ เอามาช่วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาอีกคันหนึ่งเป็น3วิ่ง6คันเลย คันนี้ใครขับเนี่ยโอ้ เจ้าไก่อบฟางครับ ทุกวันนี้ขับ6ล้อแล้วแม็คโครไม่ค่อยได้ขับ เอาละครับลุมกันแล้วครับวันนี้รถไถก็ จอห์นเดียร์ครับคูบูต้าครับรถไถ2คันเหมือนเดิมอ้าวนักเรียนมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆฮะ ไม่ได้มานานและไม่ได้เห็นหัวหน้าโจยมานานเหมือนกัน แต่ส่งข่าวให้เรื่อยๆครับว่าทำงานที่ไหนที่ไหนมั่ง ตรงนี้ก็เป็นมุมแอบนะฮะ มุมหลบรถไม่ใช่มุมแอบโอ้โหพูดอย่างกับเล่นอีแอบเลย เนี่ย เข้าทีละคันนะครับเข้าทีละคัน โอ้วนไปยันนู่นเลยฮะ และไม่กลัวดินจะพังหรือไงเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะ หรือว่าจะเหวี่ยงดินมาใส่ผมอีกก็ไม่รู้ เหวี่ยงมานี่เปียกเต็มๆเลยนะโอ้ตักอย่างนี้น่ารักจังเลย ไหนๆบุญรอดก็มาร่วมงานด้วยแล้วตักแบบนี้นะหัวหน้า ขอให้ตักแบบนี้ตลอดตลอดนะ มาแล้วครับเจ้าหมอนทอง ตรงนั้นก็จะลื่นๆหน่อยนะ ลื่นๆหน่อย ตรงที่เปิดหน้าดินออกมาใหม่ๆฮะ นี่มันก็จะลื่นๆหน่อยฮะ พอพ้นจากตรงนี้มาปุ๊บก็สบายแล้ว ทางแห้งอยู่ มาตรงนี้สบายแล้ว จะนืดๆเฉพาะตรงนั้นเองฮะ วันนี้เจอ5 คันครับ อ้าวมาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อย่ากระพริบตาฮะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปฮะ <laughs> เนี่ยแหละครับ คนอะไรกันไม่รู้ ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนเขา นานทีเจอทีก็อย่างนี้แหละ เอาเข้าไปครับเข้าไป วันนี้บังลุยไม่ได้มานะ ไปต่อใบขับขี่ ผมก็เลยยืมตัวหัวหน้าวายมาขับคันบังลุยแทนครับ นี่ หัวหน้าก๊อฟก็ ฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ ช่วงนี้ คนขับติดงานกันก็อาศัยกันไปฮะ นี่วันนี้คันบังลุยนี่ขับโดย หัวหน้าวายนะ ส่วนอีกคันนี่ วันนี้ผมลดตำแหน่งแล้วนะ คันนี้ ไม่ใช่หัวหน้าเบิร์ดนะ บังแม็กครับ บังแม็ก หัวหน้าแม็ก คนขับรถไถของผมครับ M6240 วันนี้ให้ลดตำแหน่งมาขับ6 ล้อครับ หัวหน้าแม็กนี่ขับได้หมดแหละ ยกเว้นแม็คโครยังไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆเลย โอ้โห นี่ มันหนืดอย่างนี้นี่ มันลื่นเนี่ย เดี๋ยวถ้าแดดออกดีๆแป๊บเดียวก็แห้งนะ ขอร้องอย่าให้ฝนตกแค่นั้นเอง มันจะรอดไหมล่ะ เขายิ่งว่าฝนจะมาวันนี้จนถึงวันที่9 ตกหนักด้วยทั่วประเทศ อ่ะ ออกตัวแล้วครับ หัวหน้าวายวันนี้ มาขับแทนบังลุย เดี๋ยวพรุ่งนี้บังลุยก็จะมาขับครับ วันนี้ไปต่อใบขับขี่ นี่ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับมันลื่นมันลื่น มันลื่นครับ ลื่นด้วยหนืดด้วยนี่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 เอาแล้วเอาแล้ว มาสร้างช็อตเด็ดให้เขาอีกแล้วหัวหน้าวาย ว่าแล้ว จมแล้วครับโอ้โหบุญรอด มาช่วยเขาหรือมาสร้างปัญหาเนี่ย ดูดิลงร่องลึกแล้ว โอ้ตายเลยอายเขาไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วครับ ต้องรบกวนเจ้าปีศาจนะฮะ แหมรถบริษัทไม่ติดรถร่วมมาติด แต่ดันหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วฮะ มันลื่นด้วยฮะนี่ แตะหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วฮะ ฝาท้ายผมเด้อหัวหน้าเบาๆเด้อ นี่เป็นร่องลึกเลยตรงนี้ เฮ้ย มาถึงก็ติดโชว์เขาเลยทีมงานบุญรอดเรา อ่ะอย่าแต่งทางสักหน่อยแต่งทางสักหน่อย หัวหน้าเอาดินแห้งๆมาแล้ว มันเป็นร่องพอดีครับตรงนั้น นี่กำลังล้วงเอาดินแห้งมาแล้ว แล้วหัวหน้าแม็กผมจะรอดไหมเนี่ย ฮะ หัวหน้าแม็กผมจะรอดไหมเนี่ยแต่ถ้าเป็นรถไถนะไม่ต้องพูดหรอก ระดับฝีมือเลยเรื่องรถไถ แต่เรื่องหกล้อนี่ พอได้ครับพอได้แต่ยังไม่เก่งเท่าไหร่หัวหน้าแม็กเดี๋ยวเราคอยติดตามดู ว่าจะสู้กับเขาได้ไหม ไฟบังคับครับงานนี้ไฟบังคับก็เลยต้องให้หัวหน้าแม็กมาขับหกล้อ เนื่องจากคนขับหกล้อบุญรอดไม่ว่างกัน เฒ่าแก่ก็เพิ่งโทรมาด้วยเมื่อวานตอนเย็น เป็นอะไรที่ชุลมุนเลย ก็เลยโทรถามลูกน้องติดต่อใบขับขี่บ้าง ฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างทำงานสวนบ้าง โทรตอนเย็นเนาะเราก็เลย เขาก็เลยไม่ว่างกันอ่ะ หันไปหันไป หลบได้อยู่ เจ้าล็อกคงคอย ดับแล้วนะ จะพูดคำว่าดับเลยหรือไงดีเสียดีกว่า ผมบอกแล้วว่า ไปไม่รอดหรอก ไม่พ้นหน้าฝนจริงๆครับเจ้าล็อกคงโคยฮะไปแล้วครับเห็นเฒ่าแก่บอกว่า จะไม่ซ่อมนะ จะซื้อเครื่อง มายกมาใส่แทนนะ เอาเป็น185เลยเมื่อวานคุยกันตอนเย็นคุยกับเฒ่าแก่หัวหน้าโจยบอกว่า ผมจะไม่ซ่อมครับผมจะซื้อเครื่อง มาใส่เจ้าล็อกคงโคยฮะ เนื่องจาก เจ้าล็อกคงโคยเครื่องน็อกไปแล้วฮะ เทไม่ไกลนะที่เดิมแหละที่โรงเรียนแหละเดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปต่อไปว่า ไปถึงไหนแล้วที่เทเหลืออีกเยอะไหม งานหลวงก็ งานทำถนนนะเพิ่งเสร็จเมื่อวานครับเมื่อวานไม่ได้ไปดูหัวหน้าโจยเอารถเกตไปเกต ทำถนนเสร็จเรียบร้อยฮะเมื่อวาน ทีนี้ก็เหลือแต่งานนี้แหละฮะ งานโรงเรียนครับ จะเสร็จง่ายเปล่าก็ไม่รู้ ฝนก็ว่าได้ข่าวว่าจะตก วันที่5ถึงวันที่9วันนี้ ก็ยังไงก็ขอให้ตกตอนเย็นดีกว่า กลางวันขอทำงานก่อน ตกกลางคืนเอา หัวหน้าโจ้ยเราก็จะเปิดไปเรื่อยนะฮะ เปิดหน้าดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ พอไปถึงตรงท้าย รถเทรลเลอร์นู่น ทีนี้ก็ล้วงแบบสุดบูมเลย วนออกมาเรื่อยๆครับมาเรื่อย อ่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงลื่นลื่น ลื่นลื่น มีแต่ล้อหมุน แต่ไม่ไปฮะนี่ เร่งเต็มที่เลยนี่ดูเอาทีมงานบุญรอด ดูทีมงานเขา นี่เขาเหยียบเต็มที่เลย ของเรานี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนติดนี่ของเขาพุ่งเต็มที่เลยฮะ พอถึงโค้งตรงนี้ก็สบายแล้ว อ่ะอย่ามาดูบางแม็กครับหัวหน้าแม็กผม เรื่องรถไถนี่ไม่ต้องพูดเอาครับ หัวหน้าแม็กแกยอมแพ้เขานะ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ มันลื่นครับมันลื่น เอามาสองคันอย่าบอกนะว่าติดสองคันนะอายเขานะ ครับมันลื่นมันลื่น ยังไม่ได้เหลี่ยมครับยังไม่ได้เหลี่ยมเอาถอยใหม่ ไปเลยไปเลย โอ้ยโอ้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  นี่ถ้าวิ่งอีกสัก คนละ 3-4 รอบนี่ก็ ลื่นๆนี่ก็จะหายนะนี่ มันลื่นครับ อ่ะถึงที่แล้ว ถอยจนถึงที่ น้ำมันนี่มันกลัวหมดไปแล้วฮะลิตรหนึ่ง <laughs> ผมก็แซวลูกน้องผมไปฮะ แย่กันไปแซวกันไปฮะ หัวหน้า อย่าใส่แบบเต็มกระบะนะ เอาพอหอมปากหอมคอพอนะ นี่ตักกี่ตักเนี่ยนี่ตักกี่สี่นะตักแบบไม่อุ้ม ใส่สี่ตักกำลังสวย อ่ะมาดูหัวหน้าแม็กเรา เหยียบหน่อยเฮ้ย เหยียบเหมือนเขาเลยลูก ผ่านพ้นไปได้ฮะ โอ้โหนี่บุญรอดลุ้นทีมงานลุ้นรถตัวเองนะเนี่ยมากกว่ารถของเขาอีก <laughs> ไม่ใช่หรอก กลัวจะอายที่หน้าเขา เขาวิ่งกันได้เราวิ่งไม่ได้นี่อายเขาเลยนะ นี่นะมันก็จะลื่นๆอีกสักหน่อยก็ดีขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวเราพามาติดตามเรื่อยๆฮะ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ